โอ้โห ตายแน่นอนลงตรงนั้นอ่ะ เออสวยโอ้โหข้างบนนี่มีสไนอ่ะ
หลังเข้าปะ45
เฮ้ยข้างหลัง นี่ครับ สวยๆลุยๆ เรียบร้อยหมด ยังไม่หมด เอ้า โอ้ข้างบนเฉย ปีนมาช่วยแล้วครับอ้าวหมด
ขึ้นบนดิ
เจอแล้วนะ
เฮ้ย จับคนเช้าหนึ่งนายว่ะ ดีนะกูรอด โอ้โหเป็นลูกสองซะได้เรา แจ็คพอตจริงๆเลย ไอ้ที
หมดยังวะ
ยังไม่หมด
ติ๊กหน่อยมองไม่เห็นเห็นละสี41สีฟ้า
โอ้
มับเขาให้ เอ้า ดุดันซะด้วยเรา
ออกเทนข้าม zipline มา
อีกตีแบบนี้
ออกเทนคือตี้เก่าออกเทนตี้เก่า
หมด
มันจะกลับไปข้ามไปชูฝั่งนู้นมั้ง
เฮ้ยไม่ใช่ซิปไลน์ด้วย มึงเป็นเชี่ยอะไรมึงต่อยมันเชี่ยอะไรมาลงมาคุยลงมาคุยด้วยกันมาเฮ้ยเอ้า อ้าว
เกาะทอง60ไม่เนียนนะไอ้ควาย
เอ้า เฮ้ย
อืม
เจมส์เจมส์เจมส์เดินมาตรงนี้หน่อยดิ ขอตรวจโควิดหน่อยขอตรวจโควิดหน่อยขอตรวจโควิดหน่อย
อะไรวะไหน อะไรวะ
ถ้ามึงไม่โดนแสดงว่ามึงไม่เป็นโควิด เดินผ่าน เฮ้ยโกงไอ้เหี้ย
<laughs>
เฮ้ย
กินหมดอดล้างตูด
เนี่ยมาแล้วเนี่ยหนึ่งคน
เฮ้ย
หัวแตก
โอเค
อันนั้นมาชุบพี่เจนนี่
เอ้า มาละ เฮ้ย เอาเพื่อน เอ้าพี่เจอ๋อ โอ้ยพี่เจฟพี่ใหม่มา
นี่ไงยิงกูตะกี้เปล่ามึงใช่มึงชื่อว่ายิงกูตะกี้เปล่า
ใช่ ร่างผีนะ
เฮ้ยไอ้หมอยไอ้หมอย
เจ็บละเออสวย
เอ้า โอเคโทษ
เจมันรับ
มีเลเวแนนร่างผีมา
มันมารับบัตรมึงเหรอ ใช่
ตรงนี้
หมดอดล้างตูด
เดี๋ยวรู้
เหรอ
ข้างบน
โอ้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 
มาเดมาเดมาเด
เฮ้ย
คอแตกเธอ
โอ้โหจะตายแล้ว
มัน finish ป่ะหรืออะไร
อย่าฆ่าฉันเลยอย่า finish ฉัน
ไหน
มัน finish
มึงบอกชื่อมันดิ
เอ้ย <laughs> เชี่ยแล้วก่อนครับ
วงนะ
ไอ้นะเจ็บปะ นั่นแหละ 300
เอ้ยจะตายจะตายเลยจะตายเลย เออ
ไม่ไม่ไม่
เอ้า มีบุคคลน่าสงสัย อะไรกันหนอ
ใครกันเนาะ อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยมันขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะอุ้ยกำลังไปชุบ
เฮ้ย
อ๋อนั่นเป็นหมอนี่หว่า
โอเคครับกำลังไป
คนไทยด้วยเกม Apex TH
เอ้ยเอ้าว่ะ
บัตรฮาวตัวท้าย
ไหนคนไทยต้องทำไงวะ กูให้
ไหน
สวัสดี
มึง
จัดการดิ
ครับเนี่ย
play time เลย
เฮ้ย
กูให้มึง play time เลยไหน
เฮ้ย
กูให้เวลามึงอีกแค่3 วิกูให้เวลามึงอีกแค่3วิแล้วกู
หัวแตกอ่ะ
หนึ่ง
จะไปละ
สองสาม
เฮ้ยมันก่อแตกแล้วอ่ะเพื่อนยิงไป105 เฮ้ย
ไอ้นั้นจุกกูว่ะไอ้นั้นมันจุกกูว่ะฟุบฟุบฟุบ
เฮ้ย
ฟุบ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  ฟุบโอ้ยไอ้นั้นกูเจ็บอ๋อเฮ้ย
บอกเลยว่ากูต่อยแน่
ฟุบ
เฮ้ย
ฟุบฟุบฟุบไอ้เชี่ยเกิน ไอ้นั้นคนไทยว่าไงเพื่อน
วิ่งได้วะ
หัวใจเดียวกัน
เฮ้ย
เอาคนไทยใจเดียวกัน อะไรมึงให้มันมึง
อย่าพูดกันอย่างนี้
นายต่อยนายต่อยตาท้าย
ให้เขายิงฟรี
เฮ้ยใจ
ตาท้ายตาท้าย
อะไรมึง
อืม
ให้เขายิงฟรีดิไอ้เชี่ยมันไม่ให้เขายิงฟรีวะเราจะปุ๊บปั๊บรับโชคไม่ใช่เหรอวะ
เออ
ไปกันแต่
ค่ะชิด อ๋อตกใจ เฮ้ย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 แอบยิงแอบยิงเธอแอบยิงเร็ว เจ็บมาก เออ แอบยิงอ่ะ ชิบหายละเยอะจัง
เฮ้ยเชี่ย
มันมีอีกตี้อีกนะหน้าบังเกอร์อะ สวยสวยสวย healing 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 กอดแตกเธอพอ โดยอีกตี้
ว่า
เธอ drop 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 ไปใช่ไหม
อืม
ไม่รู้ว่ามันจะเดินขึ้นหรือยังไง
ก็ มาอยู่นี่แหละออกเทนตัว
โอเทนกอดแตก
โอ้โห ผมสเปรย์จนสุดมืออะ สวย
แล้วพอร์ตด้านล่างนะ
ได้เราอยู่ข้างบนหัวมันไง
นี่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 
เราทำอะไรก็ได้อยู่แล้ว
โอเคเห็นวิก
โอ้ what the fuck โอ้ my god
เอ้ยคอนเทนเมนต์
ไปเอเปกก็มี
สตีมกดสตรีมแป๊บ
เฮ้ยกูช่วยมึงยิงนะเนี่ยเพื่อน
กูกิบบี้จะตาย กิบบี้ตัวท้าย สวย
ไอ้เชี่ย เอาแตก
ไปเดินไปเดิน
เออทำยากอ่ะ
หมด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  เหลือบ้านตามทีวีสวัสดีค่ะ มันยิงกันไม่ล้มเลยหรือไงวะ
เก็บให้เราไง
สวย เหี้ยไม่โดนเลยสัตว์
โอ้โห ไอ้เชี่ยเออ
เลี้ยวไปเลี้ยวมา สวยตีท้ายละ ชุบอ่ะ
เอออ๋อเสียงแม่งหลง บ๊ายบายจบแล้ว อ๋อเอ้า โดนหลอกอีกแบมบูโซ่อะโดนแบมบูโซ่หลอกอ่ะ ยิงผมเป็นขี้เลยครับแซด บ้าผมไม่เคยเปรียบใครเป็นขี้นะเคยอยู่รอบนึง
เคยเคย <laughs> อาจจะไม่เคยเคยดิ
เออเอาขี้ไปกินซะ